คนละลาย <laughs> สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เราได้สาดมาใหม่ ทางสิพากันปูสาดพี่น้อง ปูเขาเอิ้นอีหยังสาดน้ำมันเนาะ นี่นี่จับคืออานี่นี่นี่สองมือนะสอดเขานี่ เออ นี่หมุนแบบนี้เออ
เอาขาลงบ่ได้บ่ลงทางลุ่มนะกิ้งไปเลย
โอ้ยจับเลย บ่มันบ่ถนัดเห็นอันนี้สบายกว่ากัน สาดน้ำมันปูแทนกะโลก่อนพี่น้องซ้ำได้ มีเงินปูกะโลปีหน้าพุ่นแหละ ปูสาดยางไปก่อนฮอดใช้พอ
เอาเพียงโม่มันนั่นแหละ
โอเค
เฮ้ ตัดบ่
มาตัดค่ะ
กินไปอีกเอาไปอีกหน่อย ไว้เอาไป เดินสิขาด ผักมันนี่เรียกยา
อ้าว พอไหม
เออพอพอ
เพื่อปาก
ซื้อมาในราคา 500,000 กีบพี่น้อง จักร้อยพอ
หมดก็หมดพันแล้วเนาะยังแสนหนึ่งอยู่พัน
500,000 600ละ60ยังร้อยยังร้อยหนึ่งเออ เป็นเท่าไหร่500,000ปลาย เล็กอันนี้พอเล็กเป็นเหลี่ยมนะเล็กเหลือเล็กเศษนะ เล็กน้อยนะ เล็กยาวๆในห้องนะ
เอาเลื่อยมาดูเตยคนไปเอาเลื่อยมา
ไม่ใช่
คนละ อยู่ห้องตัวนั้น อยู่บนขี่ช้างกู
โอ้ย
บ่ไหวพี่น้องย่าง มันแบบมันซาตีนแล้วก็ แบบมันเปื้อนค่ะนะขี้ปูนนะ
ใส่ไว้
เฮากับปูสาดยางอันนี้ถึงมันทำความสะอาดง่ายพอ ผูกของแล้วบัดนี้เหยียบมาเหยียบช้าๆ <laughs> วันนี้เป็นรอยตีนขาวเต็มอยู่ ได้คนละลายนะคะ คนละสีด้วย ตัวในสีเข้มกว่า มันปูกะโหลกก็จะปูแบบนี้แหละพี่น้องปูหมองละสี
คนละสองสี
นี่อันกาสี น่าอยู่กว่ากันนะ เนาะ มันกาสีเลย ทำความสะอาดง่ายพร้อมพี่น้อง ปูถาซ้ำ ยามทามได้ปูกะโลจังยามใด ปีหน้าบื้อคันมีเงิน ปีนี้นั่นจบเพียงสัปนี้ก่อน <laughs> หอนยามหายยามนาแล้วแล้วก็เงินกระเบิดพร้อมพี่น้อง แล้วจำได้ทำก็อยู่จำนั่นเลยจ้า ดีป่ะ ยังมีเปิดบ่ ออกอยู่บ่
ครับ
ออกอยู่ มันมานี่ออกอยู่บ่ เพิดเฮาในบ่อโหลดบ่ เห็นบ่ เพิดไปเบิ่งเลย บ่โหลดซาเล้งนะ บ่ออก ไปเบิ่งเพิดดูในใส่บ่ซาเล้ง เฮาก็สิแทกแล้วก็สิตัด คันมันเหลือ มันเหลือเอาไปปูในห้องเฮาเนาะ ก็ ปูฮอดแต่นี่ เพราะแถวนี้มันสิเป็นครัว เห็นบ่นาง เออ เอาเพิดนี่พอ ไอ้ตัวแสบนอนหลับพี่น้อง เพื่อสิหลับได้ ก็ต้องไห้ซะก่อน คุมเพิ่นนอน นี่พอแทกสิตัด สกอต
คือครับ คือหมากไหน
ร้อนมากเลย คุณยายนอนบ้าน พอเราก็ใส่เสื้อ ผมก็ยังไม่เห็นอยู่
โว้ย
ซื่อมากเลย เอาบอกให้เอาเหล็กนั้นเบิ่ง อย่างยาว อย่างสุดโลนี่ เพราะ โอเค ทุลักทุเลมาก ปูให้มันเพียงกัน ปูให้มันเพียงกัน ทางนั้นเด้ซะ
เอาเหลื่อมเข้าอัน
เหลื่อมกันบ่
ตรงนี้ พอดีอันนี้นี่
ตามันนี้
เออ
ฮอยฝาตีนไปด้วยนะ
ฮอยตีน เป็นฮอยตีนบูเวอร์อยู่ปานในไฮ่นาเนาะ
โอ้ย ไปดึง ไป ไป
มานะแม่ ให้เป็นผู้หมุน จับ ปูแล้ว แล้วก็มาถูพี่น้อง มาเช็ดมาถูทำความสะอาดจ้า ฮ้อน ฮ้อน มันกะสิกะลั่น ฝนตกเลยพี่น้อง งามบ่บัดนี้ มีฮอยตีน ฮอยตีนไป
โอ้ เพียง
ไปปูกะโลก็ซ้ำสิถู
เขาปูใหม่เพียงเลยเนาะ
ให้แน่พี่น้องบัดนี้ ย่างไปสิสบาย นี่ โอ้ ซาตีนปานใด นี่ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง เฮาก็แบ่งปูอยู่ห้องให้เด็กๆ แน่ แล้วก็ปูอยู่ห้องนอนทางในแน่ นี่ก็สิปูประมาณนี้ ปูรอถ่า รอถ่าอัน ซามได้ปูกะโล ไอ้บางแล้วเวียกสิซื้อกระเบื้องมาปูพี่น้อง ห้องนอนใหญ่ของเฮา มื้อหน้าดาวออกตู้ใหม่พี่น้อง ออกตู้ใหม่จ้า ใส่เสื้อผ้างามๆ คนน้อยก็นอนหลับ <laughs> ห้องนอนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ดาวก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้ดาวแหน่เด้อ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง น้องมะนาว <laughs> น้องมะนาว นอนกลางวัน หลับปุ๋ยเลย เจอกันคลิปหน้าจ้า